แนวทางการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนป้อมนาคราชสวาทยานนท์ ขั้นตอนการดำเนินงาน การวางแผนการออกแบบการเรียนรู้ Plan P แต่งตั้งคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในการดำเนินงาน และกำหนดนโยบายแนวทางการขับเคลื่อน โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย กำหนดนโยบายแนวทางการขับเคลื่อน ร่วมกับกลุ่มบริหารวิชาการ และตัวแทนคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขั้นตอนการดำเนินงาน การปฏิบัติตามแผน ดู การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ครูศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ และจัดทำโครงสร้างหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ครูศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ และจัดทำโครงสร้างหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดทำสื่อการเรียนการสอน ให้สัมพันธ์กับผลการเรียนรู้ในแต่ละชั้นปี ตามจุดเน้นที่ต้องการพัฒนาผู้เรียนของรายวิชา เน้นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สาระการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ตลอดภาคเรียน การจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ครูใช้แหล่งเรียนรู้และสื่อเทคโนโลยี สนับสนุนการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์จริง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกแก้ปัญหา ฝึกการอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่น ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม จัดกิจกรรมที่เน้นปฏิบัติจริง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์และเกิดการมีส่วนร่วมระหว่างผู้เรียน โรงเรียน กับชุมชนของตนเอง ที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเมือง และเกิดความสนใจที่จะพัฒนาเมืองของตนเองให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ครูใช้แหล่งเรียนรู้และสื่อเทคโนโลยี สนับสนุนการจัดการเรียนรู้เพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมที่เน้นปฏิบัติจริง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ และเกิดการมีส่วนร่วมระหว่างผู้เรียน โรงเรียน กับชุมชนของตนเอง จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์จริง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกแก้ปัญหา ฝึกการอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่น ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการเรียนรู้รูปแบบบูรณาการการเรียนรู้ เพื่อสร้างสรรค์ด้วยปัญญา ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถแสดงความคิดเห็น และรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และสามารถนำเสนอผลงานได้อย่างมั่นใจ แนวทางการจัดการเรียนการสอน ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พัฒนาผู้เรียนตามระบบไตรสิกขา นำหลักไตรสิกขามาบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตร และกิจกรรมวิถีชีวิตต่างๆ ส่งเสริมการกิน อยู่ ดู ฟังเป็น เพื่อพัฒนาทั้งองค์รวมของชีวิต สู่การเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ ทั้งด้านกายภาพ สังคม ศีล จิตใจ สมาธิ และปัญญา ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถแสดงความคิดเห็น และรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และสามารถนำเสนอผลงานได้อย่างมั่นใจ การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยการจัดโครงการกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน